เมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือรถที่ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ได้ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับสามคันแรกไม่ใช่นะครับ สื่อได้เห็นกันชัดเจนว่าคันเมื่อสักครู่นะครับที่ เลขทะเบียนหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับ ก็เป็นการวิ่งยามเช้าเนาะ ซึ่งอ่าสามคันแรกนั้นไม่ใช่เลยนะครับ เมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าสื่อหลักนั้นล้มตรงนี้เนาะก็ กล้อง กล้องใหญ่ๆนั้นน่าจะ ได้รับความเสียหายพอสมควรนะครับ ซึ่งสื่อนั้นพยายามที่จะใช้สปอตไลท์นะครับ ส่องเข้าไปด้านในก็เห็นชัดเจนว่า รถทะเบียนหนึ่งสี่หนึ่งสี่นั้นคือ รถที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั้นอยู่ด้านในเนาะ ก็สำหรับสามคันแรกที่ออกก่อนหน้านั้นก็ ไม่มีนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่ติดฟิล์มมืด สื่อก็ยังเข้าใจว่า มีท่านอยู่ด้านในเนาะ โอเคเหนื่อยกันนิดนึง นี่ก็บรรยากาศนะครับสำหรับคืนนี้ในช่วงเวลา หกนาฬิกา